วันนี้นะคะพิมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำพี่ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ชีสแท่งทุกคนแช่แดง อันนี้นะคะทุกคนค่ะ นี่คือชีสนะคะ เป็นนมของนมจามารีนะคะ ของตัวจามารีนะทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งพับเพียบนะคะ ตัวเล็กมาบังหน่อยลูก ตัวเล็กมาบังแม่หน่อยเร็วๆเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึงแป๊บนึง เวลาพิมพ์แกะกล่องนะคะ ก็จะมีตัวนี้อยู่ในทุกคลิปที่พิมพ์เวลาพิมพ์แกะกล่องรีวิวใช่ไหมคะ อันนี้คือออร์แกนิกเลยนะทุกคน เป็นชีสมันเรียกว่านมเหรอ มันเป็นนมหรือเปล่า เป็นนมของตัวจามารีนะคะ แล้วมาอัดเป็นแท่งตัวนี้คือออร์แกนิก 100% import มาจากประเทศเนปาลเลยนะคะ แล้วเป็นออร์แกนิกทั้งแท่ง และนี่คือเป็นนมจริงๆเลยอะแล้วแทะได้นานมาก บ้านไหนยังไม่เคยลองชีสแท่งตัวนี้นะคะ ตัวนมจามารีตัวนี้นะคะพี่ๆข้าวต้มอยากได้เหรอลูกข้าวต้มก็อยากได้ข้าวต้มจะเอาอันใหม่ไปเรื่อยไม่ได้นะลูก กินหมดแล้วนี่ไงนี่ไง แล้วมันมี2ไซส์พี่ๆลองเลือกดู ทุกคนตัวนี้นะ ถ้าทุกคนมีน้องหมาพันธุ์ปอมเมอเรเนียน พุดเดิ้ลชิสุหรืออะไรคอกกี้อะไรอย่างเงี้ยที่ตัวเล็กๆก็สามารถซื้อไซส์ S ได้นะคะ1แท่งอ่ะทุกคนแท่งใหญ่ขนาดนี้นะ1แท่งอ่ะแทะได้ 3-4 เดือนเลยนะคะ แทะได้นานมากอยากได้แล้วเหรอลูก นี่ไงของลูกก็ได้ไปแล้วไงข้าวต้มอยู่นี่ของหนูอ่ะอ้าว ยืมมาถ่ายเลยบอกป๊าป๊าวินขอยืมข้าวต้มมาถ่ายงานเลย1วันนะคะ อันนี้นะคะทุกคนพิมพ์ก็ได้สั่งซื้อนะคะ ใครที่เลี้ยงในบ้านนะทุกคนไม่ต้องห่วงแทะได้ 3-4 เดือนข้าวนึ่งอ่ะทุกคนชอบเอาไปฝังกบไว้ใต้ดินน่ะนึกออกไหมเวลานางกินไม่หมดนางก็จะไปกบไว้ใต้ดินแล้วมันก็หายตลอดเลย พิมพ์เลยสต็อกไว้เยอะแบบนี้เลยอ่ะจะได้ไม่ต้องสั่งบ่อยๆเนี่ยรอบเดียวเลย10 ชิ้นอย่างเงี้ยและอันนี้คือไซส์ S นะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือไซส์ M นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย หมาทุกตัวชอบแน่นอนทุกคนแล้วคลายเครียดได้ดีมากมากมากนะคะคลายเครียดกินเวลาขัดฟันลดกลิ่นปากคราบหินปูน ทุกคนค่ะสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Lazada และ Shopee ให้เขียนได้เลยว่าชีสแท่งน จามารีนะคะ นี่เลยค่ะไปตำกันได้เลยนะพี่ๆโควิดนี้อยู่บ้านหาอะไรคลายเครียดให้น้องๆกันนะคะ bye bye ด้วยภาพน่ารักน่ารักแซ่บๆของข้าวนึ่งแซ่บมากน้องบอกน้องขอกินหน่อยจ้า ตัวเล็กก็กินได้ เออขัดฟันขัดฟัน ข้าวต้มลูกกินเยอะแล้วนะ เอาอันใหม่ ชีสแท่ง เลย